ปล่อย ปล่อยให้ผู้หญิงเขาคุยกัน ให้ผู้หญิงเขาคุยกัน อืมเขา เขาบอกกันมาลองจ้องแจ้งปล่อยเขาคุยกันไปแล้วหนีออกมาก่อน
ตีให้มันขาดที่มันแตกมันก็ปงไม่เด้ แต่ว่าเขาสัวเขาเคี่ยวเอาดีกว่าปาดเอาดีกว่าน่ะนะแล้วมันจะแตกงามกว่ากันเด้อันเขาปั้นเอาเนาะคือคือหยาหวายบางเวลาเขาปั้นมันจะแตกมันบ่สวยนะบ่คือเขาเอามีดปาดหรือเขาเคี่ยวเคี่ยวเอาเด้
ครับผมเติมใจครับพี่สุรชัยนะครับผมขอบคุณมากครับสุรชัยจากพี่เกษตรนะครับ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยบ้านผมโอ้ทั้งคืนพี่เกษตร เนี่ยกระบุกกระโทกเนี่ยทั้งคืนเลย ยาวมาตอนเช้าผมก็เลยคุยกับพี่เขาว่าพี่ถ้าฝนตกแรงเกินไปไปไม่ได้หรอกเนาะว่ะก็คุยกัน ที่นี่พอ หกโมงเช้ามาเชิงปล่อยบางๆผมก็เลยว่าอ้าวทางงานไปได้ว่ะผมก็เลยจัดเนี่ยก็ยังมืดครึ้มอยู่งี้แหละนะครับยังไม่มียังไม่มีแสงสว่างเลย แต่ก็ดีที่ทำให้เราฉีดได้สบายๆ ตอนนี้ได้สี่สิบสี่นาทีแล้ว เอ้านั่งคุยกันไปก่อนเนาะพอให้มันครบชั่วโมงซะไหนๆก็ไหนๆแหละ เนาะ คุยกันไปก่อน ก็เดินรบผู้หญิงเขาผู้หญิงเขาก็เป็นธรรมดาของ อ่าผู้หญิงเขาก็จะเมามอยกันเนาะ ขอบพระคุณนะครับพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะนะครับ นี่แหละครับบ้านนอกเราก็จะมีรถนะครับอีส้มแบบนี้แหละนะครับผมอ่าใครที่ทำไร่ทำนาเยอะเขาก็จะมีติดบ้านเอาไว้เนาะ นะครับ ก็จะมีรถอีส้มกัน นะครับลิ้นจี่ปีนี้ที่โคราชก็พอได้กินนะครับปีนี้นะแต่ทุกปีก็ไม่ได้กินหรอกแต่ปีนี้พอได้กินนะครับเพราะว่า ปีนี้จะเป็นปีที่หนาวจัดหนาวนานนะครับหนาวหนาวถือว่า แบตเตอรี่หมด <laughs> โอ้ย หมุนแล้วพี่เกษตรหายหมดแล้วเนาะ แบตเตอรี่ผมหมด แบตเตอรี่หมดดับคามือเลย ลงมาเอาแบตเตอรี่มาชาร์จก่อน จะทำไงเราไปไงเรา
ใส่รถตั้งหาก
จะหาวิธีลงก่อน เดี๋ยวให้ผมลงไล่ก่อนเดี๋ยวมีใครอยู่กับผมไหมนี่ My friend มันจะดิฟอยู่หรือเปล่า อยู่ไหมอยู่ไหม ผมกำลังชาร์จแบตโทรศัพท์กำลังกู้มาคืนกู้ไลฟ์สดมาคืนให้ได้ก่อน
นั่งนี่กันนะ
เดี๋ยวจะไปรับเดี๋ยวพี่นาก็แฟนเขาอยู่นู่น
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเขาก่อน มีใครอยู่กับผมไหม <laughs> แบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่หมดผมมาเอา power bank <laughs> โอ้ มีแต่คนมาหมุนหมุนหมุนมาดิ ไม่ได้หมุนแบตเตอรี่ผมหมดมันดับคามือเนาะจะว่าไง เออผมก็ใส่ power bank ละ <laughs> เพื่อนเรากำลังมาคุยกันกำลังสนุกเลยนะครับ กลายเป็นแบตเตอรี่ดับคามือเลยนะครับ <laughs> My friend <laughs> My friend ยังอยู่ โอ้ย แบตเตอรี่หมด <laughs> โอ้ยขำ ขำตัวเองนะครับไลฟ์จนดับคามือเลย แบตเตอรี่หมดแล้วกลับมาได้แล้วนะครับ
อะไร
หืม
พูดเท้า
ทักไปถามพี่ปุ๊กอะ พอไปคุยกับเจ้าของกับพี่ปุ๊ก
เขาก็
เราต้องใช้มะขาเชื่อดิ
พวกเขาบอกแล้ว
เอาถามชัวร์ๆก่อนเราอย่าไปพูดเองที่ไรให้พี่เขาพูด เดี๋ยวเราจะบอกราคาพิษไปงานงอกเลยเพราะว่าพี่เขาเป็นคนเขาเจ้าของโดยตรง My friend ฉัน <laughs> My friend ฉันหมุนขนาดไหน my friend ฉันก็ยังอยู่นะครับโอ้ยเหนียวแน่นจริงๆนะครับผมแล้ว
ฝันดีป่ะเจ๊